มาแล้วจ้า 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 สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้พบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งนะครับ เราจะมา วอลเลย์บอลอยู่ มหาวิทยาลัยนะครับ กีฬามหาวิทยาลัยนะครับก่อนไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักตบ วอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดสู้ศึกกีฬามหาวิทยาลัยนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยจ้า สวัสดีครับพบกับถ่ายทอดสดกีฬาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงมหาวิทยาลัยอาเซียนนัดสุดท้ายของรอบแรก ก็จะเป็นการ แย่งที่ 1 ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนะครับคู่นี้เริ่มแข่งเวลา 12 นาฬิกา แต่ไม่ว่าไทยจะแพ้หรือชนะนะครับ ทั้งสองทีมก็จะเจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้นะครับการแข่งขันก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับคือสูสีครับ ทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ทางทีมชาติไทยก็เล่นกันอย่างเต็มที่ทางฝั่งอินโดนีเซียก็ทำแต้มสู้กับสาวไทยได้ดีมากๆด้วยความที่พื้นฐานวอลเลย์บอลเขาก็ดีอยู่แล้วขณะที่ทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ ไปอุ่นเครื่องมากับทีมโค้ชชำนาญคือจาการ์ตาโปร อิเล็กทริกนะครับ ก็จะมีตัวระดับโลกก็ดีนะครับ ในวันนี้ก็เราพร้อมทางฝั่งของอินโดนีเซียซึ่งใช้ผู้เล่น ซึ่งก็เป็นทีมโปลิก้าก่อนอื่นเรามาดูภาพก่อนแข่งสักนิดนึงนะครับนักกีฬาสาวไทยก็วอร์มอยู่ในสนามนี่ก็น้องใบเตยนะครับ แล้วก็มี น้องยูฟ่าดลพรสินโพนะครับ นี่ก็น้องนกวิรัญยุพาอินจันทร์นะครับที่ในทัวร์นาเมนต์นี้น้องทำผลงานได้ดีการตี แข็งขึ้นผลที่มาจากการเข้าแคมป์ของน้องตีบีหลังไม่เหมือนเดิมเมื่อก่อนอาจจะดูอืดๆนะครับ แต่ตอนนี้อาจจะดูคล่องแคล่วไปเยอะเลยทีเดียวสำหรับน้อง วิรัญยุพา อินจันทร์นะครับ การแข่งขันก็ถือว่าสนุกครับเพราะว่าในเซตแรกแต้มก็ไล่บี้สูสีกันเลยทีเดียวแต่ว่าสุดท้ายเป็นฝั่งของไทยทำได้ดีกว่าเอาชนะไปเซตแรก 25-21 ไม่ห่างกันมากนะครับไม่ห่างกันมาก เพราะว่าอินโดเป็นทีมที่ โอเวริกาของอินโดนีเซียเป็นอาจจะเป็นสำรองด้วยความที่อายุยังน้อยนะครับ เกณฑ์ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ เราก็ชนะเขาจะแบบแต้มไม่ขาดนะครับ ส่วนเซตที่ 2 มาเปิดเซตมาอินโดนีเซียทำได้ดีกว่าไทยนะครับนำไปเยอะเลยทีเดียว แล้วเราตามอยู่รู้สึกว่าประมาณ 4 หรือ 5 แต้มนะครับแต่ว่าไทยก็ไล่สู้มานะครับ นักกีฬาก็ตั้งสมาธิตั้งใจเล่นกันอย่างเต็มที่นะครับ เรามาตีเสมอนะครับ แล้วก็เซตที่ 2 ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ช่วงปลายนะครับ 25-20 นำไปก่อน 2 เซต ส่วนเซตที่ 3 เริ่มมาไทยก็ทำได้ดีกว่านิดหน่อย แต่ก็ไม่ต่างกันมาก นำอยู่ 9-7 นะครับ เซต 3 เหมือนอินโดนีเซียเริ่มรวนครับ ไทยทำได้ดีกว่านะหลังจากนั้นเก็บอีก 3 แต้มรวดเป็น 12-7 อินโดนีเซียทำท่าไม่ดีก็เคยขอเวลานอก ช่วงที่ไทยนำอยู่ 14-9 นะครับ ทางฝั่งไทยก็เล่นหน้า 3 ช่วงท้ายในเน็ต 2 ครับเอาใบเตยลงแทนตัวเซตแล้วก็เอาตำแหน่งบีหลัง ใบเตยในสูงแขนยาวนะครับ กระโดดได้ว่าคมเลยทีเดียว ทางฝั่งอินโดนีเซียรับไม่ได้ในเซต 2 เราก็ชนะไป คือเราแซงมานะครับ ส่วนช่วงกลางเซตก็เอาใบเตยลงมาอีกครั้งนึงครับมาเล่นหน้า 3 ไทยยิ่งนำไปไกลครับ จากลูกเสิร์ฟแล้วทางฝั่งอินโดนีเซียรับล้นนะครับ เป็นกัญจรัตน์ขุนเมืองนะครับ ก็คือ MB นะครับ ตบลูกล้นลงไปทำให้ไทย 17-10 อินโดนีเซียก็ไม่สามารถเบรกคืนมาได้ครับ ไล่มาลูกนี้ใบเตยณัฐิมากุบแก้วตบลงไปนะครับ ไม่มีตัวบล็อกเลยนะเป็นลูกหลอกแทรกเข้าไปนะครับ เป็นบอลสูตรน้องใบเตยเข้ามากลางทำนำไป 19-10 เรียกว่าชุดนี้นะอาจจะเห็นบอลสูตรไม่เยอะ แต่ว่าบอลสั้นหน้าสั้นหลังทำได้ดีนะครับ ก็มีบอลสูตรเป็นระยะระยะ เราก็นำขาดไปแล้วก็แบเบอร์เลยทีเดียวสำหรับเกมที่ 3 นะครับ อินโดก็ยังโดนบล็อกของน้องโบกัญญารักษ์ขุนเมืองอีก 24-10 นะ อินโดนีเซียก็ไม่เอาแล้ว เราก็เสิร์ฟไปเรื่อยๆ น้องไนท์สุภภา ซึ่งวันนี้เล่น MB ก็เสิร์ฟกระจุยเลย วันนี้ค่อนข้างลวงตัวเลยทีเดียวไม่ว่ายึดตัวที่ทำชัวร์นะครับ มายืนในตำแหน่งหัวเสา มีหลังก็ใช้น้องวิรัญยุพาอินจันทร์ หน้า 3 ก็จะเป็นน้องใบเตยมาช่วย เกมก็สบายสบายเราก็ชนะไป 3 เซตรวดแต่อย่างที่บอกเราก็ต้องเจอกันอีก อินโดนีเซียก็อาจจะไม่อะไรมากนะครับ แต่เราก็ดูว่าไม่ประมาทนะครับรอบชิงสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมรับฟังใครมีความเม้นติชมที่ด้านล่างใต้เลยนะครับ รักทุกท่านคิดถึงทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไป คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ